บริษัท Nature Interfarm นะครับมันเป็นบริษัทเกี่ยวกับด้านการเกษตรโดยตรงเพราะมีคำว่าฟาร์มบริษัท Nature Interfarm นะครับถูกเปิดขึ้นมานะครับเพื่อรองรับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรโดยบริษัท Bamboo Power International นะครับเป็นบริษัทแม่เพราะฉะนั้นเราจะทำกัน2ระบบระบบที่บริษัท Nature Interfarm ทำก็คือบริษัทซิงเกิล ซิงเกิลทุกท่านคุ้นเคยแล้วครับเพราะคำว่าปุ๋ยเนี่ยในท้องตลาดมีมากมายครับแต่เป็นปุ๋ยที่แก้ปัญหาให้เกษตรกรไม่ได้เพราะฉะนั้นครับ กลุ่มเกษตรกรเนี่ยส่วนมากจะเน้นการใช้ปุ๋ยธาตุหลักและก็กลุ่มเคมีภัณฑ์ก็เลยทำให้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นดินแห้งดินแข็งดินตายนะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆและก็ผลผลิตตกต่ำลงเรื่อยๆนี่คือปัญหาของเกษตรกรบริษัท Nature Interfarm เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับปัญหาของเกษตรกรและแก้ปัญหาของเกษตรกรโดยตรงครับ มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับหลักๆก็จะเป็นกลุ่มของธาตุอาหารรองและก็ธาตุอาหารเสริมเช่นนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี่ครับที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็คือเป็นกลุ่มของธาตุอาหารเสริมนะครับก็คือสมายหนึ่งคำว่าสมายก็คือยิ้มเราต้องการให้เกษตรยิ้มตัวนี้เป็นตัวหลักที่จะนำพาเกษตรกรให้ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มก็คือตัวนี้งอกดีโตดีติดดอกออกผลสมบูรณ์และก็ทำให้เกษตรกรกลับมามีความมั่งคั่งเรื่องการเงินและก็ความมั่นคงของด้านการเกษตรครับตัวที่2ครับตัวนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าทุกวันนี้นะครับทุกคนพยายามสรรหาวัคซีนเพื่อป้องกัน พวกเกี่ยวโควิดแต่ของเรานี่นะครับเป็นตัววัคซีนสำหรับพืชโดยตรงสกัดจากธรรมชาตินะครับเป็นกลุ่มของปุ๋ยธาตุอาหารเสริมเขาเรียกว่ายิ้ม2ตัวนี้จะป้องกันนะครับพวกโรคเช่นพวกใบจุดราสนิมราน้ำค้างหรือโรคที่เขาเรียกกันติดปากก็คือโรคที่มาจากทางดินในทางอากาศครับตัวนี้จะช่วยลดภาระเกี่ยวกับการใช้พวกยาเคมีภัณฑ์ให้เกษตรกรอย่างน้อยประมาณ 70-80% ครับที่ลืมไม่ได้ครับก็คือ ปุ๋ยธาตุอาหารรองเป็นปุ๋ยชนิดเม็ด ก็คือสมายพัส4นะฮะสมายพัส4ตัวนี้เกษตรกรส่วนมากคุ้นเคยแน่นอนกับการหว่านปุ๋ยเม็ดนะครับเพราะได้น้ำหนักนะครับและหว่านไปแล้วนะครับแน่นอนมันต้องได้ผลผลิตเพิ่มแต่ปุ๋ยธาตุอาหารรองสมายพัส4ของเราจะไปแก้ปัญหาเรื่องดินนะครับที่มันดินตาย ดินแห้งดินแข็งนะครับและก็รากพืชเดินไม่ได้ และก็ที่ซ้ำร้ายที่สุดปัญหาของพืชนะครับที่เกษตรกรกลัวที่สุดตอนนี้ก็คือปัญหาของโรคและก็แมลงเพราะฉะนั้นปุ๋ยธาตุอาหารรองสมายพัส4จะแก้ปัญหาเรื่องดินเรื่องโรคเรื่องแมลงได้ดีครับเป็นตัวเสริม ทำให้เกษตรกรจะลดต้นทุนอย่างน้อยนะครับ 70-80% เหมือนกันเพราะไม่ใช่เคมีเป็นปุ๋ยแก้ปัญหาเรื่องดินโดยตรงครับ Support คือตอนนี้เนี่ยบริษัท Bamboo Power International ครับเขามีอาคาร 2 คูหา ทางบริษัท Nature Farm ก็คือมาเปิดเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับ support ก็คือเรามีค่าเช่าออฟฟิศและก็มีค่าดูแลการตลาดเกี่ยวกับองค์กรหรือสมาชิกคำว่าองค์กรสมาชิกของเราเนี่ยมันทำต่างกันตรงที่ว่าซิงเกิลมันมีแค่ชั้นเดียวนะครับเวลากลุ่มผู้นำของบริษัท Bamboo นะครับเดินเข้ามาที่บริษัท Bamboo ปุ๊บเนี่ยครับแน่นอนมองเห็นการเกษตรปุ๊บการเกษตรเป็นเรื่องใกล้ตัวครับเพราะฉะนั้นบริษัท Nature Interfarm ก็จะ support เรื่อง การออกตลาดนะครับและก็สร้างโครงการ Smart Farmer หรือโครงการคลินิกเกษตร เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรเช่น เกษตรกรมีปัญหาเรื่องดิน ดินมันเป็นกรดหรือเป็นด่างเราก็สามารถมีนักวิชาการที่ผมอบรมไว้แต่ละรุ่นนะครับรุ่นหนึ่งไม่ต่ำกว่า100ท่านนี่คอยไปตรวจดินให้ท่านฟรี และก็ดูแลนะครับเกี่ยวกับด้านการปลูกพืชเขาเรียกว่าแนะนำวิธีการปลูกพืชแบบมืออาชีพ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเก็บเกี่ยว อันนี้คือสิ่งที่ผม support นะครับและก็บริษัท Bamboo ก็ได้ผลประโยชน์ด้วยนะครับเพราะสมาชิกเขามาตรงนี้เขาต้องกินพืช ต้องกินผักต้องปลูกข้าวการเกษตรในเมืองไทยมากกว่า 70% ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนตกงานกันเยอะ ผมเชื่อมั่นเชื่อมือนะครับว่าทุกท่านจะต้องมองเป็นบริษัทเนเจอร์เป็นบริษัทแรกเพราะบริษัทเนเจอร์คือปุ๋ยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทั้งหมดทั่วประเทศ และก็เรายังจะผลิตส่งขายต่างประเทศด้วยครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเมียนมาและก็กัมพูชาครับยังมีอีกหลายประเทศที่ที่ปรึกษาส่วนกลางกำลังประสานงานให้นะครับในแถบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามครับ จุดเด่นคือเหมือนที่ผมพูดตอนต้น ปัญหาหลักๆของเกษตรกรคือต้นทุนสูงมากแต่ผลผลิตตกต่ำเกิดจากเกษตรกรใช้แต่ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยธาตุหลักครับจริงๆพืชต้องการธาตุอาหารทั้งหมดสู่17ธาตุแต่ปัจจุบันนี้เกษตรกรไปหลงนะครับกับการโฆษณาชวนเชื่อก็เลยซื้อแต่พวกปุ๋ยเคมีธาตุหลักเช่นพวกปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ16 20 16 3ตัวหรือจะเป็นพวก8 24หรือสูตรต่างๆนะครับนำมาใช้แต่ลืมการใช้พวกปุ๋ยธาตุรองปุ๋ยธาตุหลักมี3ตัวปุ๋ยธาตุรองมีทั้งหมด3ตัวปุ๋ยธาตุเสริมมีทั้งหมดอีก8ตัวและได้ฟรีๆจากอากาศประมาณ4ตัว 3-4 ตัวครับรวมแล้วเป็นเสร็จ17ตัวเพราะฉะนั้นคำว่าคุณสมบัติหลักๆของปุ๋ยหรือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองของบริษัทเนเจอร์ฟาร์มก็คือเป็นตัวแก้ปัญหาก็คือไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเช่นเกษตรกรใส่ในปุ๋ยธาตุหลักเวลาท่านนำปุ๋ยสมายพลัส4ไปหว่านก็จะไปเติมเต็มส่วนปุ๋ยธาตุรองมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับและเวลาท่านฉีดพ่นนะครับ2ขวดนี้เข้าไปมันก็จะไปส่งเสริมเกี่ยวกับพวกปุ๋ยธาตุเสริมพวกเหล็กพวกสังกะสีพวกโบรอนโมลิบดีนัมนะครับหรือจะเป็นพวกนิกเกิลจะทำให้พืชนะครับเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปทั้งหมดและผลผลิตจะกลับมาสมบูรณ์ 100% เหมือนอดีตที่ผ่านมาครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากประสบการณ์ที่ผมมีทั้งหมดตั้งแต่ปี 2540 ปัจจุบันนี้ 2564 ครับ เกษตรกรต้องกลับมาพลิกฟื้นแผ่นดิน ให้แผ่นดินไทยกลับมาเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ต้องทำให้ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในอ่าวมีก๊าซและมีความอุดมสมบูรณ์ พืชผักผลไม้ของไทยต้องปลอดภัย เข้าสู่มาตรฐาน GAP เขาเรียกว่า GAP Food เพราะฉะนั้นฝากเกษตรกรครับ ถ้าอยากแก้ปัญหาเรื่องผลผลิตนะครับตกต่ำต้นทุนสูงมาที่บริษัท Nature Interfarm เราจะปลดหนี้ให้เกษตรกรนะครับเหมือนที่ผ่านมาหลายหมื่นหลายแสนครอบครัว ผมจะนำโครงการ Smart Farmer หรือโครงการคลินิกเกษตรนะครับไปสู่ชุมชนไปสู่เกษตรกรให้ทั่วถึงทั้งในและต่างประเทศครับ